สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอพี่มดช่อง MOD MOM WOW นะคะ ในคลิปนี้พี่มดจะมาแนะนำข้อมูลในการตรวจสุขภาพเพื่อขอวีซ่าอเมริกา โดยเฉพาะวีซ่าถาวรทุกประเภทนะคะ ไม่ว่าคุณจะขอวีซ่าลอตเตอรี่วีซ่าคู่หมั้นวีซ่าคู่สมรสวีซ่าทำงานวีซ่าถาวรทุกประเภทนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ข้อมูลนี้เป็นไอเดียได้นะคะ ซึ่งข้อมูลที่พี่มดเอามาแชร์ในวันนี้ก็เอามาจาก เว็บไซต์ของสถานทูตอเมริกานั่นเองนะคะ ซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปดูได้ด้วยตัวเองเช่นกัน หรือถ้าเกิดว่าใครที่ได้อีเมลนัดสัมภาษณ์จากทางสถานทูตอเมริกาแล้วเนี่ยเขาก็จะส่งข้อมูลอันเนี้ยให้คุณเองนะคะอ่ะทีนี้ในการ ตรวจสุขภาพเพื่อขอวีซ่าถาวรเนี่ยอย่างที่บอกไปแล้วคุณจะต้องได้จดหมายนัดสัมภาษณ์ก่อนโดยที่ระบุวันที่แล้วก็เวลานัดสัมภาษณ์นะคะ คุณถึงไปดำเนินการเรื่องการตรวจสุขภาพนี้นะคะ โดยการตรวจสุขภาพเพื่อขอวีซ่าถาวรเนี่ยนะคะ ทุกคนจะต้องไปตรวจในสถานที่พยาบาลที่สถานทูตอเมริกาเขากำหนดเอาไว้นะคะ ไปโรงพยาบาลอื่นนอกเหนือจากที่เขากำหนดไม่ได้ แล้วก็จะต้องไปตรวจกับแพทย์ที่ได้รับการอนุมัติจากสถานทูตอเมริกาเท่านั้น จะไปตรวจกับแพทย์อื่นที่ไม่อยู่ในรายชื่อที่เขาระบุไว้ก็ไม่ได้เช่นกัน อ่ะทีนี้เดี๋ยวพี่มดก็จะมาแชร์รายชื่อแพทย์แล้วก็สถานพยาบาลที่คุณสามารถไปตรวจได้ ข้อมูลนี้จะเป็นเฉพาะข้อมูลของประเทศไทยเท่านั้นนะคะ ซึ่งก็จะมี สถานพยาบาลอยู่ สาม แห่ง เดี๋ยวพี่มดจะอ่านข้อมูลให้ฟังนะคะ ที่แรกนะคะก็คือเป็นโรงพยาบาล บี เอ็น เอช นะคะ อยู่แถวถนนสีลมนะคะ สามารถตรวจได้กับแพทย์หญิงเกษณีโอฬารเสถียรกุลนะคะ และก็แพทย์หญิงจิตติมาธรรมาภิรัตน์นะคะ โดยค่าตรวจสุขภาพของผู้ใหญ่เนี่ยจะประมาณ เก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ส่วนเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบห้า ปีเนี่ยก็จะเป็น เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ สถานที่ตรวจสุขภาพแห่งที่สองก็คือโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะคะ แถวถนนสุขุมวิท จะมีแพทย์อยู่ สี่ ท่านที่คุณสามารถที่จะตรวจได้นะคะ คนแรกก็คือนายแพทย์วัชรพงษ์แซ่ซือนะคะ คนที่สองแพทย์หญิงประภาพรพิมพิไล คนที่สามนายแพทย์วิวัฒน์วงศิริศักดิ์นะคะ คนที่สี่แพทย์หญิงเยาวรัตน์จันทรีนะคะ โดยค่าตรวจสุขภาพสำหรับผู้ใหญ่ก็จะราคา หกพันเก้าร้อย บาท เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบห้า ปีก็ราคา เจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ และ คนส่วนใหญ่นะคะ จากที่รีวิวรุ่นพี่ DV Lottery หรือว่าพี่มดได้ยินมาหลายๆ คนที่มารีวิว ขอวีซ่าคู่หมั้นวีซ่าแต่งงานเนี่ยเขาไปตรวจสุขภาพกับนายแพทย์วัชรพงษ์แซ่ซื้อกันเยอะนะคะ เพราะว่าคุณหมอจะมีความเชี่ยวชาญแล้วก็รู้เรื่องในการตรวจสุขภาพเพื่อขอวีซ่านะคะ คุณหมอมีคนไข้มีเคสแบบแบบนี้เยอะมากนะคะ คุณหมอก็จะตรวจง่ายๆ แล้วก็ตรวจเร็วด้วย อันนี้คือจากรีวิวรุ่นพี่ที่บอกมานะคะ และแห่งที่สามนะคะ คุณสาใครที่อยู่เชียงใหม่ก็สามารถไปตรวจที่เชียงใหม่ได้ ที่โรงพยาบาลแมคคอมิกนะคะ แถวถนนแก้วนวรัตน์นะคะ โดยตรวจกับนายแพทย์อุทัยเจษฎาภรณ์นะคะ ค่าตรวจสุขภาพเนี่ยของผู้ใหญ่อยู่ที่ หกพันแปดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ส่วนของเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบห้า ปีเนี่ยนะคะ ก็ตกอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทนะคะ ซึ่งค่ารักษาพยาบาลที่พี่มดแจ้งมานี้เนี่ยเขาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมันอาจจะขึ้นราคาไปได้นะคะ อย่างที่เราทุกคนรู้กันนะคะ ว่าช่วงนี้เนี่ยอะไรมันก็ราคาสูงมันก็ขึ้นราคา และค่าตรวจสุขภาพที่พี่มดแจ้งมานี้เนี่ยยังไม่รวมค่าฉีดวัคซีนนะคะทุกคน อย่างที่รู้กันว่าเราจะต้องมีการฉีดวัคซีนด้วย อย่างบางคนเนี่ยเขาไม่ได้ไปฉีดวัคซีนมาล่วงหน้าใช่ไหมคะ เขาก็คุณก็สามารถที่จะมาฉีดวัคซีน ได้ที่โรงพยาบาลพร้อมกับวันที่ตรวจสุขภาพเลย ซึ่งราคาวัคซีนที่คุณจะฉีดเนี่ยนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะต้องฉีดวัคซีนกี่ตัว คุณจะต้องฉีดตัวไหนนะคะ คุณหมอจะเป็นคนแนะนำคุณเอง แล้วราคาของวัคซีนแต่ละสถานพยาบาลก็จะแตกต่างกันไปนะคะ มันก็จะทำให้คุณอาจจะต้องจ่ายเงินเพิ่มขึ้นเป็นหลักหมื่นนะคะ หมื่นสอง หมื่นสาม อะไรก็ว่าไปจ้ะ เอกสารหลักฐานที่ทุกคนจะต้องเตรียมไปในวันที่ตรวจสุขภาพเนี่ยนะคะ ก็จะมีดังนี้นะ หนึ่ง พาสปอร์ตหนังสือเดินทางของคุณจะต้องมีอายุเกิน หก เดือนขึ้นไปนะคะ สอง รูปถ่ายขนาด หนึ่งจุดห้า คูณ สอง นิ้วจำนวน สี่ รูปนะคะ และถ่ายเอาไว้ไม่เกิน หก เดือนค่ะ สาม ก็จะเป็นจดหมายนัดสัมภาษณ์วีซ่าที่คุณได้จากทาง เค ซี ซี หรือ เอ็น วี ซี เนี่ยนะคะ อ่ะ สี่ ก็จะเป็นท่านควรจะต้องเตรียมข้อมูลวีซ่ายกตัวอย่างเช่น เพราะว่าคุณจะต้องเอาข้อมูลเกี่ยวกับวีซ่าเนี่ยไปใช้กรอกแบบฟอร์มก่อนที่จะตรวจสุขภาพไหมคะ ยกตัวอย่างเช่น case number ของคุณนะคนที่ขอวีซ่าถาวรเกือบทุกประเภทเนี่ยเขาก็จะมี number ที่ขึ้นต้นว่าเป็น บี เอ็น เค เท่าไหร่ก็ว่าไป ส่วนคนที่ขอวีซ่าลอตเตอรี่เนี่ยก็จะไม่มี number ไอ้ บี เอ็น เค เนี่ยคุณก็สามารถที่จะใช้ case number ของคุณได้นะคะ ห้า นะคะ ประวัติการฉีดวัคซีน ใครที่เคยฉีดวัคซีนมาแล้วก็มีสมุดบันทึกการฉีดวัคซีนเนี่ยก็ให้นำติดไปด้วยนะคะ ส่วนใครที่ทำสมุดวัคซีนหายหรือว่าไม่มีประวัติแล้วเคยฉีดเอาไว้ตั้งแต่เด็กๆเนี่ยนะคะ คุณหมอเนี่ยเขาก็จะเป็นคนแนะนำเองนะคะ เขาก็เขาก็จะต่อเจาะเลือดนะคะ เพื่อที่จะตรวจภูมิคุ้มกัน แล้วก็จะมาดูว่าคุณจะต้องฉีดวัคซีนตัวไหนบ้างที่มันสอดคล้องกับข้อกำหนดการขอวีซ่าถาวรของประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะคะ เพราะว่ามันก็จะมี list รายชื่อ ซึ่งพี่มดเนี่ยเคยทำคลิปอธิบายเอาไว้ในคลิปนี้แล้วนะคะ ว่ารายการฉีดวัคซีนสำหรับขอวีซ่าอเมริกาถาวรเนี่ยมีอะไรบ้าง ทุกคนไม่จำเป็นที่จะต้องฉีดทุกตัว เขาจะฉีดตามอายุของผู้สมัครนะคะ เราก็จะฉีด เราก็จะดูภูมิคุ้มกันนะว่าคุณมีภูมิหรือยังนะคะ เขาจะฉีดตัวที่คุณไม่มีภูมินะคะ โอเค แล้วเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ ก็คือว่า ถ้าเกิดคุณไปฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลเนี่ยราคามันก็จะสูงนะ ส่วนใครที่ไม่อยากจ่ายเงินเยอะไม่อยากจ่ายเงินแพงเนี่ยนะคะ คุณสามารถที่จะไป ฉีดได้ที่เขาเรียกว่าเป็นสถานเสาวภาหรือสภากาชาดไทยเนี่ยแหละค่ะ และก็อีกที่หนึ่งเนี่ยนะคะที่ราคาจะถูกกว่าโรงพยาบาลเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคลินิกเวชศาสตร์ท่องเที่ยวและการเดินทางนะคะ หรือที่โรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อนมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะทุกคน พี่มดขอเพิ่มเติมข้อมูลนิดนึงนะคะสำหรับผู้สมัครขอวีซ่าอเมริกาถาวรเนี่ยนะคะ มีกฎข้อบังคับในการเปลี่ยนแปลงเรื่องรายการฉีดวัคซีนนะคะ เริ่มบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม คศ สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานี้ผู้สมัครขอวีซ่าถาวรทุกประเภท คุณจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนโควิดหรือโควิดวัคซีนครบโดสก่อนที่จะได้เข้ารับการสัมภาษณ์นะคะ มันเป็นกฎระเบียบใหม่ที่เพิ่งออกมานะคะ เพิ่มเติมจากรายการฉีดวัคซีนที่เคยมีอยู่ที่ทาง ซี ดี ซี เขากำหนดไว้ นอกจากนี้คุณก็ยังต้องนำประวัติสุขภาพหรือประวัติการรักษาพยาบาลของคุณไปด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าณตอนนี้คุณมีโรคประจำตัวอยู่ หรือว่ามีการทานยารักษาโรคประจำตัวอยู่เนี่ยนะคะ คุณก็จะต้องเรียกว่า list ชื่อยาที่ทานอยู่ณตอนนี้ไป คุณจะต้องรู้ชื่อยาทั้งหมดนะคะ ถ้าเกิดไม่รู้ไม่แน่ใจก็หิ้วหิ้วยาไปด้วยแล้วกันนะคะ แล้วก็ในกรณีที่สองเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเรียกว่าเคยได้รับการเจ็บป่วย มีการผ่าตัด หรือได้รับการเรียกว่าได้รับอุบัติเหตุ มีการรักษาพยาบาลทางด้านร่างกาย แล้วก็หรือว่าทางด้านจิตใจ ใครเป็นอาจจะแบบมีมีปัญหาทางโรคจิตโรคประสาทอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดเคยกินยาทานยาอะไรพวกนี้เนี่ยนะคะ คุณจะต้องนำประวัติการรักษาพยาบาลเนี่ยนะคะ มาโชว์ด้วยนะคะ โดยขอประวัติพวกนี้จากแพทย์ หรือสถานพยาบาลที่คุณเคยเข้ารับการรักษานำมาด้วยในวันที่ตรวจสุขภาพนะคะ และในวันที่คุณตรวจสุขภาพเนี่ยคุณหมอเขาก็จะซักประวัติสุขภาพของคุณทั้งหมดเนี่ยแหละค่ะ และนอกจากนี้เขาก็จะตรวจเหมือนเป็น check up ทั่วไปเนี่ยนะคะ ก็ฟังปอดตรวจหัวใจตรวจวัดความดัน แล้วก็คุณจะต้องได้รับการตรวจปัสสาวะ แล้วก็เจาะเลือดตรวจเลือดนะคะ แล้วก็มีเอ็กซเรย์ปอดด้วยนะคะ แล้วทีนี้พอตรวจเสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้ผลตรวจสุขภาพของคุณเนี่ยนะคะ ทางสถานพยาบาลแต่ละที่เนี่ยพี่มดไม่แน่ใจว่าเขาออก คือที่รู้เนี่ยเขาจะออกผลให้ในวันถัดไปภายในหนึ่งหรือสองวันนะคะ คุณจะต้องไปเช็คกับสถานพยาบาลเองนะคะ ทีนี้แล้วเวลาที่เขาตรวจผลตรวจสุขภาพเนี่ยนะคะ เขาก็จะปิดผนึกซองมาเนี่ยนะคะ ทุกคนห้ามเปิดซอง คุณก็จะต้องถือไอ้ซองเนี่ยนะคะ แบบปิดผนึกเอาไปที่สถานทูตนะคะ เออ เอาไปให้หมดไม่ว่าจะเป็นอะไรเอ็กซเรย์อะไรพวกนี้ คือห้ามเปิดซองจ้ะ ส่วนเพื่อนพี่น้องท่านไหนที่ต้องการทราบว่าโรคอะไรบ้างที่ห้ามเข้าประเทศสหรัฐอเมริกา หรือจะมีผลกระทบในการพิจารณาอนุมัติวีซ่าถาวรของคุณเนี่ยนะคะ สามารถที่จะย้อนกลับไปดูคลิปนี้ได้นะคะ พี่มดอธิบายเอาไว้คลิปนี้นะคะโรคห้ามเข้าประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ และส่วนใครที่มีคำถามมีข้อกังวลเกี่ยวกับว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี เนี่ยจะเข้าประเทศสหรัฐอเมริกาได้ไหมจะมีผลกระทบกับการสมัครวีซ่าอเมริกาหรือเปล่า อันนี้ตอบได้เลยนะคะว่าไม่มีนะแล้วส่วนถ้าเกิดว่าใครที่เป็นผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี แล้วต้องการที่จะทำการรักษาต่อเนื่องในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะคะทำได้อย่างไรเนี่ยนะคะ พี่มดทำคลิปแชร์เอาไว้แล้วนะคะ ย้อนกลับเข้าไปดูคำอธิบายในคลิปนี้นะคะ โอเคค่ะ หวังว่าทุกคนจะได้ข้อมูลได้ไอเดียนะคะ แล้วก็ได้แนวทางปฏิบัติแล้วเนอะก็กดไลค์กดแชร์ได้ตามสบายนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด subscribe ติดตามกัน กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเวลาพี่มดอัปโหลดคลิปใหม่นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะคะ รักทุกยอดไลค์ รักทุกยอดวิวนะจ๊ะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนมีวันดีๆนะ บ๊ายบาย